นี่ตรงนี้มีรถรางด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนโอ้โห
Why do I know that my time coming up?
โอ้โห
Out on my mind, on my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะคนเราอยู่ภายใน Speed Simulator กันนั่นเองแต่สำหรับภายในวันนี้นะคนเราจะไปทำการซื้อ skin ตัวใหม่ของเรากันนั่นเองโอ้แต่ว่า skin ตัวใหม่ตัวนี้นะทุกคนมันไม่มีการขายนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเก็บเจ้าตัวอัญมณีนะฮะสีชมพูนี้ให้ครบ 5,000 ชิ้นกันนั่นเองและตอนนี้นะครับเราเก็บไปได้มากกว่า 4,447 ชิ้นแล้วนะฮะเหลือแค่ประมาณ 500 กว่าชิ้นนั่นเองนะครับน้องๆมันจะเป็นยังไงนะน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนไปเล่นกันครับทุกคนสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองดูเหมือนว่าตอนนี้นะทุกคนอัญมณีสีชมพูเนี่ยมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามันอยู่ส่วนไหนวะทุกคน <laughs> เราจะต้องทำการรอมัน respawn ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนกว่าที่มันเนี่ยจะออกมากันนั่นเองนะฮะอยู่ไหนนะทุกคนยังไม่ขึ้นมาเลยทุกคนแต่ว่าภายใน world ทั้งหมดนะฮะที่เราได้ทำการปลดล็อกไปนะครับทุกคนผมอยากจะบอกน้องๆว่า world ที่ 5 นี้นะฮะมีอัญมณีสีชมพูเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะทำการใช้ boost เพิ่มเติมด้วยนะฮะซึ่ง boost ที่เราจะนำใช้นะครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว boost ตัวดูดกันนั่นเองนะฮะ149 ดอลลาร์ทุกคนโอ้โห easy มากๆนะฮะเราทำการกดซื้อไปทุกคนโอ้ easy นะฮะไม่ใช่149 ดอลลาร์ทุกคนต้องเรียกว่า149 Robux กันนั่นเองนะฮะเฮ้ยทำการกระโดดดูดในรูปแบบนี้เลยนะฮะมันหายไปไหนแล้ววะทุกคนเมื่อกี้ไม่มีข้อความมาแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามันหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่เราเนี่ยจะมี boost อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับน้องๆตอนนี้เราต้องภาวนาอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่ไอตัวอัญมณีเนี่ยมันจะออกมากันนั่นเองนะฮะเอาจริงๆแล้วนะทุกคนผมคิดว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการสุ่มเนี่ยนานมากๆเลยนะฮะคุ้มหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนสำหรับ100กว่า Robux ของเรา <laughs> เฮ้ยคุ้มแหละทุกคนถูกต้องป่ะโอเคถ้างั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไป world อื่นบ้างนะฮะซึ่ง world ที่เราจะไปกันนะครับน้องๆนั่นคือ world ที่ 5 กันเองนะฮะดูดิทุกคนว่า world ที่ 5 เราเนี่ยเราจะเจออัญมณีกันหรือเปล่านะฮะทำการ warp ไปเลยทุกคนถือว่าเป็น world ใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคนแล้วมันก็ใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะฮะทำไมมันโหลดนานขนาดนี้วะทุกคนสงสัยคนจะเล่นเยอะนะฮะโอ้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอ๋อนี่ไงทุกคนโอ้โหเข้ามาปุ๊บเราก็เจออัญมณีพอดีเลยนะฮะคือด่านเนี้ยทุกคนมันมีเยอะมากนะฮะมากๆจนถึงมากๆเลยก็เป็นไม่ได้นะฮะทุกคน โคตรเยอะเลยทุกคนโอ้โหดูโอเควนกลับมาก่อนทุกคนวนกลับมาก่อนนะฮะด้านนี้ก็มีอุ้ยด้านล่างก็มีทุกคนโอเคเหมือนกับว่ามันจะมีระยะเวลาแค่ประมาณ3นาทีเท่านั้นนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องทำการรีบดูดให้เร็วที่สุดเลยนั่นเองนะฮะนี่ตรงนี้มีรถรางด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนโอ้โหโอ้โห No way โอ้โหเยอะจัดเลยทุกคนโอเคโอเคโอ้โหโคตรเยอะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกโบนี้นะฮะผมแนะนำเลยว่าให้ทำการรีบปลดล็อกซะนะทุกคนผมบอกให้นะฮะเป็นพื้นที่เราเนี่ยทำการเก็บอัญมณีสีชมพูเนี่ยได้แบบดีมากๆเลยนะฮะโอ้โหด้านนู้นก็มีทุกคนโอ้โหด้านนี้ก็มีโอเคโอเคโอเคทำการ move ลงมาก่อนทุกคนโอ้โห1,700แล้วทุกคนผมคิดว่าน่าจะแป๊บเดียวแน่ๆนะฮะ3 นาทีเหรอทุกคนผมก็จิบจอยมากๆเลยนะทุกคนผมจะบอกให้นะฮะทำการดูดไปทุกคนทำการดูดไปโอ้โห ด้านบนก็มีนะฮะ level up จัดๆนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาด้านนี้แล้วกันนะทุกคนทำการวิ่ง boost ไปสักหน่อยนึงนะฮะโอเคโอ้ด้านขวามือมีทุกคนด้านขวามือมีนะฮะไอเจ้าตัวที่มันเป็นพวก EXP เนี่ยเราทำการปลดมันไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่อยากใช้มันมากๆเลยนั่นเองนะฮะคือมันเสียเวลานะครับน้องๆเพราะตัวที่เราต้องการเนี่ยคืออัญมณีทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะเฮ้ยมันจะหมดหรือยังวะเนี่ยทุกคนผมยังไม่อยากรู้นะฮะโอเคทำการ boost สักหน่อยนึงทุกคนถึงป่ะไม่ถึงว่ะทุกคนโอ้โหเศร้าใจแท้นะฮะแต่ว่าลงมาข้างล่างครับทุกคนเราก็เจออัญมณี <laughs> โคตร lucky นะฮะโอเคโอเคทำการเก็บก่อนทุกคนโอเคตอนนี้เหมือนกับว่าเวลผมน่าจะน้อยมากๆแล้วทุกคนทำให้เจ้าตัวอัญมณีเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากๆนะแต่ว่าเราเก็บแทบจะไม่ทันเลยนั่นเองนะฮะใกล้แล้วทุกคนโอ้โห 4,900 แล้วทุกคนโอเคโอเคโอเคลงมาข้างล่างก่อนทุกคนลงมาข้างล่างก่อน move ก่อน move ก่อน move ก่อนโอเคใกล้แล้วทุกคน 4,900 ทุกคนโอ้โหใกล้แล้ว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  <laughs> ผมจะได้ตัวใหม่แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทำการขึ้นมาด้านบนก่อนทุกคนโอเคใกล้แล้วทุกคนแล้วก็ yes <laughs> ได้แล้วทุกคนตอนนี้เราเก็บได้มากกว่า 5,000 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆไหนดูซิทุกคนว่าเราจะเป็นตัวสีชมพูจริง ๆ หรือเปล่านะฮะอีเวนต์ปลดล็อกเรียบร้อยนะฮะซึ่งตัวนี้น่ะเป็นตัวผู้หญิงสวยงามมากๆเลยนะฮะโอ้โห rank epic ว่ะทุกคนไหนดูดิทุกคนนี่โอ้โห น่ารักนะฮะโอ้โห คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยทุกคนและตอนนี้นะฮะไอ้เจ้าตัวอัญมณีเนี่ยก็ไร้ค่าแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้น่ะเราทำการเก็บนะฮะครบ 5,000 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับน้องๆระหว่างนี้นะฮะเราทำการเก็บ XP รอไปก่อนละกันนะฮะทุกคนโอ้ noob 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 โอเคโอเคอุ้ยได้อยู่นะทุกคนไอ้ด่านใหม่นี่ถือว่าเป็นด่านที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะมาด้านนี้ได้ป่ะทุกคนโอ้โหคือตัวละครเนี่ยมันตัวเล็กมากเว้ยทุกคนในนี้ผมอยากจะบอกให้นะฮะสำหรับโบใหม่ของเรานะฮะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวอัญมณีเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองทุกคนแทบจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆโอเค เดี๋ยวเราวิ่งมาด้านนี้สักหน่อยนึงนะฮะโอ้โหเวลเรานี่ก็ถือว่าขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างเดียวเลยนะครับน้องๆโอเคถ้างั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ world หลักของเรากันดีกว่าครับทุกคน และตอนนี้ครับทุกคนเราก็กลับมาที่ world หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะคือผมนะเล่นมาหลาย world มากทุกคนแล้วเราเนี่ยทำการปลดล็อกมาเยอะมากๆแต่ผลสุดท้ายแล้วครับน้องๆผมคิดว่านะเราอยู่ภายใน world แรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนเนี่ยอยู่เยอะที่สุดด้วยนะฮะทำให้เราเนี่ยมีแรง active นะที่เราเนี่ยอยากจะวิ่งด้วยนั่นเอง แล้วบวกกับว่าภายใน world นี้นะฮะมันวิ่งง่ายที่สุดแล้วทุกคนไอ้ world อื่นเนี่ยถึงมันจะใหญ่ก็จริงแล้วทุกคนแต่ว่ามันก็จะกว้างมากจนเกินไปนะฮะบวกกับไม่ค่อยมีใครจะไปด้วยนะฮะทำให้เราเนี่ยอาจจะว้าเหวอะไรประมาณนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับและเนี่ยทุกคน คือการปลดล็อกตัวละครใหม่ของเรานะฮะแสนจะง่ายดายเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครั
Out of my mind, my time ain't enough.
บบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.